ทุกคนรู้ไหมคะว่าวันนี้เนี่ยมีงานกิจกรรมปัจฉิมพวของรุ่นพี่ม .หก ของโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยด้วยค่ะ ทุกคนอยากรู้ไหมว่ามันสนุกไหม
ดิมก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ งั้นเราไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะผอ
ดีสวัสดีค่ะลูก
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะผอมีความรู้สึกยังไงบ้างการที่รุ่นพี่ม .หก ปีนี้กำลังจะจบการศึกษาค่ะ
ก็ จริงๆแล้วนะครับ ครูรู้สึกยินดีนะยินดีแล้วก็ภาคภูมิใจนะครับที่ โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยนะครับ ได้ ผลิตนะครับ เยาวชนของชาตินะครับที่เป็นคนดีแล้วก็เป็นคนเก่ง ก็ณวันนี้นะครับเรา จะมีนักเรียนชั้น มัธยมศึกษา ปีที่หกนะที่จะจบในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับจำนวน ห้าร้อย คน นะครับก็ จากการสำรวจเบื้องต้นและก็ ข้อมูล จากนักเรียนที่ยื่นพอร์ต เข้ามหาลัยต่างๆทราบว่าเด็ก นักเรียนโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยสามารถเข้า ศึกษาต่อในมหาลัยชั้นนำ ของประเทศ ได้เป็นจำนวนมากและคาดว่าเด็กที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก นะ คงจะเข้า มหาลัยได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ในนามของโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย ก็ขอแสดงความยินดี กับนักเรียน และผู้ปกครองทุกท่านนะครับนะที่มีลูกที่น่ารัก นะครับและก็กำลังที่จะก้าวสู่รั้วมหาลัย นะเพื่อที่จะจบการศึกษามา มีงานทำมีชีวิตที่ดี สามารถที่จะมา ช่วยเหลือครอบครัวและเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี ใน อนาคต ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดีมนะคะ ก็กำลังอยู่กับหัวหน้าระดับชั้นม .หก นะคะ นั่นก็คือคุณครูอุดมพักนั่นเองค่ะ ขอสอบถามได้ไหมคะว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่เด็กม .หก ปีนี้จบแล้ว
อ่านะครับก็ในนามของหัวหน้าดับสายชั้นม .หก นะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้อง ขอแสดงความยินดีนะครับกับนักเรียนม .หก นะครับที่จบปีปีการศึกษาในในปีนี้นะครับนะครับซึ่งนักเรียนสายชั้นม .หก ในปีนี้นะครับก็เป็น นักเรียนรุ่นพี่ที่น่ารักนะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ นะครับแล้วก็ขอให้เขานะครับได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตที่ดีต่อไปครับ
แล้วคุณครูมีความรู้สึกยังไงกับงานวันนี้บ้างคะที่สภาได้จัดไว้ให้
ครับสำหรับ ในกิจกรรมวันนี้นะครับในกิจกรรมของพี่อำนาจน้องวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทาง สภานักเรียนนะครับทุกๆคนเลยนะครับที่ได้จัดกิจกรรมให้กับพี่ๆม .หก ในปีนี้นะครับจัดงานแล้วก็รูปแบบนะครับ ในความพึงพอใจนะครับของคณะครูแล้วก็ของพี่ๆทุกคนเนี่ยนะครับชื่นชอบแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีๆมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะดีมนะคะ ก็กำลังอยู่กับหัวหน้าเครือข่ายผู้ปกครองนะคะ ชั้นม .หก นะคะ ขอสอบถามหน่อยได้ไหมคะว่ามีความรู้สึกยังไงกับงานวันนี้บ้างคะ
ค่ะในฐานะเป็นตัวแทนของแม่ๆนะคะสายชั้นม .หก ก็มีความรู้สึกยินดีแล้วก็ปลื้มใจมากเลยที่วันนี้เด็กๆสายชั้นม .หก ได้มีโอกาสจัดงานปัจฉิมขึ้นนะคะเพราะว่าเนื่องจากเด็กๆรุ่นนี้ตอนม .สาม ไม่ได้จัดงานปัจฉิมทำให้แบบว่าเป็นที่รอคอยของเด็กๆรุ่นนี้มากที่ที่มีงานวันนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ผู้ปกครองในฐานะของแม่ๆในฐานะของผู้ปกครองก็มีความรู้สึกว่า happy แทนเด็กๆที่เห็นเด็กๆมีความสุขสำหรับงานวันนี้ค่ะค่ะ
แล้วมีอะไรอยากจะฝากกับเด็กม .หก ปีนี้ก่อนจบไหมคะ
ค่ะ ก็ ก็ก่อนจะจบไปนะคะก็อยากจะฝากอวยพรให้เด็กๆทุกคนโชคดี ได้ ได้สมหวังกับในในมหาลัยที่ตัวเองเลือกไว้อะไรเงี้ยได้ได้สมหวังกับคณะที่ตัวเองตั้งใจอยากจะเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขอให้ จบไปแล้วก็อย่าลืมฟ้าขาวแห่งนี้นะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดีมนะคะ ก็กำลังอยู่กับพี่ประธานรุ่น หนึ่งสองห้า นะคะ หรือรุ่นมาลาลีนั่นเองค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะว่ามีความรู้สึกยังไงจากกับการจบรุ่นนี้
ได้ครับ ก็รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมาก เพื่อนๆเหมือนยังแบบ เพิ่งเจอกันอยู่เลย แต่แบบก็เวลาผ่านไปเร็วเพราะโควิด เราไม่ได้เจอกัน แต่ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าขอให้โชคดีในเส้นทางมหาลัยด้วย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
แล้วมีอะไรอยากจะฝากรุ่นน้องปีต่อๆไปไหมคะ
ก็อยากฝากน้องๆว่าใช้เวลาร่วมกับเพื่อนให้มากที่สุดนะครับ เพราะตลอดระยะเวลาสามปีมันเป็นอะไรที่คิดว่าช้าแต่มันเร็วมาก ก็อยากจะให้มีความสัมพันธ์กับเพื่อนแน่นแฟ้นมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่มามอบดอกไม้ในวันนี้ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดีมนะคะกำลังสัมภาษณ์พี่ประธานปี หกสี่ นะคะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่จบปีนี้แล้ว
ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณภูเก็ตวิทย์ตลอด หก ปีที่ผ่านมานะคะ ที่เอ่อทำให้พวกเราเป็นเราจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณมาก
แล้วมีอะไรอยากจะบอกรุ่นน้องปีอื่นๆไหมคะ
ก็อยากให้น้อง ๆ ทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็สู้ๆ สู้ต่อไปนะคะ หก ปีในภูเก็ตวิทย์มันค่อนข้างที่จะสั้นนะคะ ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆ แล้วก็ทำให้เต็มที่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดีมนะคะ ก็กำลังอยู่กับพี่ประธาน เอ วี นั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะดีมนะคะ ก็ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ เอ่ออยากจะสัมภาษณ์ว่าพี่ไข่มุกมีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับการจบตอนนี้
รู้สึกแบบมีความสุขมากแล้วก็ดีใจมากที่แบบได้เจอน้องๆเยอะมากแล้วก็มีคนให้ของเยอะมากเลยค่ะแบบวันนี้มีความสุขมากได้ถ่ายรูปกับทุกคนเลย แล้วก็ดีใจที่น้องขยันทำงานมากเลยเด็ก เอ พี ทีแบบน่ารักมากค่ะ
แล้วพี่ไข่มุกมีอะไรอยากจะฝากน้องๆใน เอ วี ที ไหมคะ
ก็จะบอกว่าเออตั้งใจทำงานต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นน้องๆที่น่ารักของพี่ทุกคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ
เรานะคะทาง เอ วี ทีมนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ไข่มุกนะคะ มีมหาลัยที่อยากเข้านะคะ ติดแล้วก็ประสบความสำเร็จในอนาคตนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดีมนะคะ ก็กำลังสัมภาษณ์อยู่กับพี่ประธานสภาปี หกห้า นะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะว่าปีนี้สภานี้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรบ้างกับงานปัจฉิมปีนี้
ได้ค่ะ ก็สำหรับงานปัจฉิมปีนี้นะคะ ทางสภานักเรียนของเราได้มีกิจกรรมวันพี่อำลาน้องเนาะซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่ให้พี่ๆม หก เนี่ยเดินขบวนกันลงมาจากหลวงพ่อเพลามาเข้าสู่ในเขาเรียกว่าสนามฟุตซอลเนาะเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้มาอำลาพี่ๆที่จะเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ แล้วก็ทางสภาก็ยังได้มีการจัดจำหน่ายเอ่อช่อดอกไม้เพื่อให้รุ่นน้องเนี่ยได้มาซื้อแล้วก็มาให้กับรุ่นพี่แล้วก็อวยพรรุ่นพี่เพื่อให้รุ่นพี่เนี่ยได้มีชีวิตที่ดีในรั้วมหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ
แล้วยังมีอะไรอยากจะฝากกับรุ่นพี่ปีนี้ไหมคะว่าเออขอให้โชคดีหรืออะไรยังไง
ก็อยากจะฝากถึงรุ่นพี่ม หก ที่จบไปนะคะว่าพวกพี่เก่งมากๆเลยค่ะที่ผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้เนาะใช่แล้วก็ขอชื่นชมแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยที่ได้ก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยอย่างเต็มตัวแล้ว แล้วก็ขออวยพรให้พี่ๆนะคะมีเอ่อประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็ได้เดินทางเอ่อไปตามความฝันของพี่ๆแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าทำความฝันให้ทำความฝันให้เป็นจริงใช่ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ
ไม่อยากให้ความทรงจำดีๆนั้นหล่นหาย หรือเป็นโชคดี ที่ในวันนี้ฉันได้กอดเธอไว้ แต่เรามาลองลองคิดกันดู ไหม ในวันที่สองเราไม่ได้บอกรักกัน เราจะจับมือกันส่งยิ้มเหมือนเดิมหรือเปล่าเธอจะอยู่กับฉันตลอดไหม ในวันที่สองเราอ่อนล้า อยากให้เก็บมันไว้ เรื่องราวที่เราสองคนเขียนด้วยกัน ในช่วงเวลาที่อ่อนไหวให้เธอได้ซบลงตรงไหล อยากให้เธอมั่นใจ จะดูแลเธออย่างนี้ต่อไป เก็บทุกวินาที ไม่อยากให้ความทรงจำดีๆนั้นหล่นหาย หรือเป็นโชคดี